สวัสดีครับ ผมนายปุถุชนชัยวิเศษ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวาล์วชนิดหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อของ Lift Valve Lift Valve คือวาล์วอะไร เหมาะสำหรับงานประเภทไหน และทำไมถึงต้องเลือกใช้ Lift Valve วันนี้เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือตัวอย่างของถัง Power Unit ที่ประกอบไปด้วยมอเตอร์ แล้วก็จะมีปั๊มที่จุ่มอยู่ภายในถังนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือวาล์วไฮไลท์ของเราเลยตัว Lift Valve ตัวนี้คือแบรนด์ของโยเคนส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ลัคกี้จะจำหน่ายอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่แตกต่างกันของ สอง แบรนด์นี้ก็คือแค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียวครับ ส่วนวิธีการทำงานเนี่ยคล้ายๆกันเลย แทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลย จะมีตัวปรับแรงดัน ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับอัตราการไหลของน้ำมันนะครับ และนี่คือคอยไว้สำหรับจ่ายไฟให้กระบอกกลับตามน้ำหนักของงานครับ Lift Valve คือวาล์วแบบ โฟร์ in วัน หรือมีรูปแบบการทำงานของวาล์วสี่รูปแบบในวาล์วตัวเดียว วาล์วแบบที่หนึ่งคือ Relief Valve Relief Valve คอยควบคุมแรงดันและ safety ระบบ วาล์วตัวที่สองคือ Check Valve ทำหน้าที่บล็อกน้ำมันไม่ให้ไหลกลับ สาม Flow Control Valve ทำหน้าที่ปรับอัตราการไหลของน้ำมัน และสุดท้าย Poppet Valve ทำหน้าที่เปิดปิดทางเดินของน้ำมันให้ไหลกลับลงถังครับ ในส่วนของสเปคนั้น Lift Valve ยังสามารถรองรับ pressure ได้สูงถึง สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลตารางเซน ขึ้นอยู่กับแต่ละแบรนด์นะครับ และยังสามารถรองรับ flow rate ได้สูงถึง สามสิบ ลิตรต่อนาที ในรุ่นของ สาม หุ่นนะครับ แต่หากท่านใดต้องการ flow rate ที่มากกว่านี้ ก็สามารถติดต่อไปยังตัวแทนจำหน่ายที่ท่านรู้จักได้เลยครับ ข้อควรระวังนะครับ เนื่องจากเราใช้กับกระบอกทางเดียวเป็นหลัก ถ้าน้ำหนักของงานในแต่ละครั้งไม่เท่ากัน ความเร็วก็จะแตกต่างกัน อย่างเช่น ถ้าเกิดงาน หนึ่ง ตัน ความเร็วก็จะมากกว่างาน ห้าร้อย กิโลเป็นต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Lift Valve ส่วนท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ